ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับการสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ก็สิ มา แบ่งงัวให้พี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวดีราคาถูกส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับมีทั้งราคายกราคาแยกนะครับเดี๋ยวช่วงต้นคลิปผมสิเว้าเป็นราคาแยกก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเลี้ยงเลยครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่สูง135เนี่ยเลยครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นสีหูสอยน้อยนึงครับนี่ครับ หูสอยตั้งแต่น้อยๆพุ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวบดครบเครื่องอ่างๆดูกหมูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเมืองแม่เมืองครับจงขึ้นไปเมืองลูกสาวครับพี่น้องครับ หางลำลามครับ ลูกสาวอายุ2 เดือนบวกนะครับ งัวอยู่ในนี่รุ่นท้องนะครับอยู่ในชิปนี่ครับพี่น้องครับเพราะว่ามีพ่อพันธุ์อยู่ในหันครับบางที่มันอาจได้เสื่องก็ได้ออกได้เดือนกว่าประมาณนี้ครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับพี่น้องครับเฮาบ่สามารถยังรู้ได้ครับ นี่ครับเมืองตัวแม่แล้วเดี๋ยวพาเมืองตัวลูกครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมบามันสวยๆครับ อายุ2 เดือนบวก คลิปนี้ก็ย่างจักน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวปล่อยออกมาลามกินหญ้าครับพี่น้องครับนี่ครับให้เห็นอรรถรส ให้เห็นว่ามันกินหญ้าดีครับพี่น้องครับ เพื่อผู้มารับชมคลิปก็สิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับ แม่โบดลูกโบดครับแต่แม่นยุคตะกี้ซื้อบ่ได้เด้ครับราคานี่พี่น้องคำงัวทรงนี่เกรดนี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าเจ็บอีกโคมครับพี่น้องครับ ครับใต้ลูกแดงๆอยู่เลยครับ สำหรับโคมนี้มองขาย เอาไป 19,000 บาทนะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเมืองลูกเพิ่นครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับบัดนี้มังคมที่สองเดี๋ยวมังตัวลูกเพิ่นครับมันไก่ลูกเพิ่นเหรอ เป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกเลยครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่5 เดือน แม่กับเปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับพี่น้องครับ แม่โบดลูกโบดครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น เห็นจะชัดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาเมืองแม่ครับ แม่ก็135บวกด้วยครับ แม่อ้างๆดูกหมูเช่นกันครับพี่น้องครับหนังหนาๆ สำหรับโคมนี้ก็ไป 19,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยกสองโคม เอาไป 35,000 บาทครับเดี๋ยวแม่ลูกเมีย ร้อยใหญ่ๆของทางคอกไปสองโคมครับแชร์ 35,000 บาทนะครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจกะโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกกะเช่นเดิมอย่างทุกคลิป อย่าโทษเล่นโทษตั๋วโทษต้มกันครับพี่น้องครับ มากิลีกับจงโทรมาครับพี่น้องครับบ่มากะผ่านแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้กะ ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุน ฝากเขามารับชมคลิปฝากเขามาติดตามช่องน้อยๆของเรานะครับครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ